พี่ต้นคะวันนี้เราจะไปไหนกันคะ
วันนี้เหรอ
จะไปอ่างศิลาไปซื้อโค้ก
ไปไหนอะไปไหนคือมีโค้กอ่างศิลา พักนี้ไม่ได้ค่อยได้ตามคกป๊อกป๊อกป๊อกเลย
โอ้ยตาตร
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมต้นต้น และรายการ Miyamoto On Tour วันนี้เราอยู่กันที่แสนสุขการยาง ชลบุรีหนองมนชลบุรี เดี๋ยวเราจะไปหาพี่เจ้าของร้านครับ ไป สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของร้านแสนสุขการยาง
สวัสดีครับ ผมโก้แสนสุขการยางนะครับ
ร้านใหญ่มากร้านพี่ทำอะไรบ้างครับเนี่ย
ที่ร้านก็มี ตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับ ขายพวกยางรถยนต์แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายเบรกน้ำมันเกียร์ออโต้แล้วก็ช่วงล่างก็มีโช้คอัพ
แต่แต่งทรง
ครับผมตัดแต่งทรง ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะครับผม
ครบวงจรเลยทีเดียวที่ร้าน
ครับผมครบเลยครับ
เปิดมากี่ปีแล้วครับพี่
เปิดมา 20 ปีแล้วครับตอนนี้
ตั้งแต่ก่อตั้งร้านนี้พี่บุกเบิกมาเลย
ครับผมบุกเบิกมาเลยครับตั้งแต่ ทำเองซ่อมเองเช่าร้านเขาจนปัจจุบันเป็นเจ้าของพื้นที่เองครับตอนนี้
ใหญ่โตอ่ามาก
ครับผมก็ <laughs> นิดหน่อยครับความพยายามอยู่ที่ไหนก็ความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับ
โอ้ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย แล้วก็เห็นข่าววงในบอกว่าแข่งรถด้วย
ครับผม
ครับล่าสุดไปแข่งรายการไหนมาพี่
ก็ปีนี้ก็แข่ง2รายการนะครับคือรายการซูเปอร์เทอร์โบ ซึ่งแข่งจบไปแล้ว
อือหือ
และเหลืออีกหนึ่งรายการก็เป็นรายการโตโย Racing Car Thailand ตอนนี้ก็สนาม ต่อไปก็เป็นสนามที่5วันที่ต้นเดือนของพฤศจิกาครับแล้วก็สนามสุดท้ายก็เดือนธันวาซึ่งจะไปแข่งขันที่สนามช้างบุรีรัมย์ครับผม
อืม ใครว่างตามไปเชียร์พี่โก้ได้นะครับ
ครับผม
เป็นไงพี่ความรู้สึกหลังพวงมาลัย
ครับผมก็เวลาขับแล้วมันได้ feel นะครับก็การเข้าโค้งเหยียบคันเร่งเนี่ยมันต้องมั่นใจในทุกโค้งทุกการแข่งขันนะครับ
อืม
ต้องมั่นใจในรถของที่เราเซตไปนะครับ
อ่าครับรู้จักกับมิยาโมโตะได้ไงพี่
มิยาโมโตะก็มันมีประสิทธิภาพความ นุ่มหนึบแล้วก็โช้คเป็น2 step นะครับทั้งดึงทั้งดันนะครับมันทำให้
อืม
ผมต้องลงใช้ประจำการที่ร้านนะครับ
อ๋อ รอบคันพร้อมติดตั้งเท่าไหร่ครับชุดนี้
พร้อมติดตั้ง รอบคันก็รวมตั้งศูนย์แล้วก็ประมาณ 4,800 นะครับของรถกระบะครับผมครับผม
เน็ตเลย 4,800 รับประกัน1 ปี
รับประกัน1 ปีครับ
ครับแล้วก็ถ้ามีปัญหาเข้ามาเสียค่าติดตั้งเพิ่มไหมพี่
อ๋อไม่มีครับมีปัญหาโช้คแตกโช้ครั่วก็เคลมให้ทุกกรณีภายใน1 ปีนะครับ
อ๋อแล้วก่อนจากกันไปเดี๋ยวให้พี่โก้ฝากร้านซะหน่อยละกัน
ครับผม ร้านผมนะครับตั้งอยู่ตรง สามแยกหาดบอนนะครับเลยถ้าเกิดลูกค้าอยู่ชลบุรีก็ เดินทางจากถนนสุขุมวิทมาผ่านตลาดหนองมน แล้ว ไฟแดงที่2นะครับตรงยูเทิร์นเลยนะครับแยกไฟแดงแล้วว่าถ้าเกิดลูกค้ามาจากศรีราชา ก็ผ่านบางพระมาผ่านทางหลวงมาเจอไฟแดงก็ตรงไฟแดงเลยนะครับซ้ายมือครับยินดีให้บริการลูกค้าทุกคนนะครับ
ครับ ชื่อร้านชื่อ Facebook ร้านชื่อ
Facebook ร้านก็เป็นแสนสุขการยางเลยนะครับ
ครับแล้วถ้า search ใน Google Map
Google Map ก็แสนสุขการยางเหมือนกันครับผม
ครับผมฝากเบอร์โทรศัพท์ให้หน่อยครับพี่
ก็ search ง่ายๆ ครับผมเบอร์โทรศัพท์ของร้านแสนสุขการยางนะครับ 038-393-946 ถึง 7 และเบอร์มือถือเบอร์ส่วนตัวผมนะครับเบอร์ 081-861-8428 ยินดีปรึกษาด้านช่วงล่างครับผม
ครับวันไงวันนี้ขอบคุณพี่โก้มากครับ
ครับผมครับครับ
ครับ สวัสดีครับวันนี้ Miyamoto On Tour ขอลาไปก่อน และก่อนจากกันไปอย่าลืมนะครับ Miyamoto Shock Absorber Everyone can drive ใครๆก็ขับได้นะครับ สวัสดีครับ